สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการเขียน Arduino นะครับ ด้วยฟังก์ชันคำสั่งของตัวการ Analog Input นะครับ ก็คือเป็น Analog Read ตัวนี้นะครับ และทีนี้ผมก็จะมีการสาธิตการใช้งานเจ้าตัว D H T สิบเอ็ด ด้วยนะครับ โดยบอร์ดที่เราจะใช้ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็น Node M C U นะครับ E S P แปดสองหกหก ซึ่งอันนี้ผมก็จะรับค่าตัว L D R นะครับ ที่จะเป็นตัวตัว R ปรับค่าได้ที่วัดจากแสงนะครับ แล้วก็ใช้หลอด L E D สอง อัน ในการประกอบในการเป็น digital output นะครับ ที่เราจะมาสาธิตกัน ขั้นแรกเริ่มต้นก็จะผมจะใช้ตัว library ของ Simple D H T นะครับ ก็จะมีการเขียนอย่างนี้เลย Simple D H T สิบเอ็ด แล้วก็ตั้ง long ที หนึ่ง ไว้เพื่อเราจะหน่วงเวลาโดยใช้การหน่วงเวลาแบบมิลลินะครับ ต่อมาเป็น void setup นะครับ ก็ตั้ง pin mode L E D ก็เป็น output นะครับ ส่วน L D R ของเราเนี่ยก็จะเป็น input แล้วก็ serial begin เก้าพันหกร้อย ทีนี้ใน code ครับก็จะเป็นตั้งตัวแปรของ temp กับ humidity ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ error เท่ากับ simple D H T error success เนี่ยเพื่อเอาไว้ใช้เช็คว่า D H T สิบเอ็ด ของเราเนี่ยมันต่อแล้วสามารถอ่านค่าได้หรือยัง error หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตั้งตัวแปรของการรับค่าจาก L D R นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น lux เท่ากับ analog read นะครับ แล้วก็ตัว L D R ก็จะได้ค่าของตัวที่เป็น L D R มาเลย ต่อมาเป็นฟังก์ชันในการอ่านค่านะครับ อ่านค่าปริ้นค่าเนี่ย ผมก็จะตั้งเป็น if milli ลบ ที หนึ่ง นะครับ มากกว่าเท่ากับ พัน ก็จะเป็นการหน่วงเวลา หนึ่ง วินะครับผม แล้วก็ให้ if check เกี่ยวกับว่า D H T สิบเอ็ด เนี่ยมันสามารถที่จะอ่านค่าออกมาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อยๆ แล้วค่อยปริ้นออกมาเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วปริ้นค่าแสงค่าอุณหภูมิความชื้นออกมาทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืม ที หนึ่ง เท่ากับมิลลินะครับ เพื่อเหมือนกับรีคอยรีไอ้ loop มิลลิตัวนี้ให้แบบคอยทำงานทุกๆหนึ่งวิไปเรื่อย แล้วต่อมาผมก็จะมาตั้งกำหนดค่านะครับ ให้ไอตัวหลอด L E D เนี่ยมันติดตามเงื่อนไขตามที่ผมกำหนดนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าถ้าแสงมีค่ามากกว่า ร้อย แล้วก็อุณหภูมิมีค่ามากกว่า ยี่สิบเนี่ยให้ติดทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแสงแค่มากกว่า ร้อย อย่างเดียว แต่อุณหภูมิไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ ก็แค่หลอด L E D ติดหลอดเดียว ถ้าไม่เกิดทั้งสองกรณีนี้ก็ให้มัน off ทั้งคู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองอัพโค้ดกันเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอัพเสร็จแล้วก็กด reset ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ปุ่ม reset ก็ได้นะครับ กดไปทีหนึ่ง แล้วเราก็เปิดเจ้าตัว serial monitor ของเราขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็จะขึ้นค่าออกมานะครับ ก็จะมีทั้งค่าอุณหภูมิ อุณหภูมิลงด้วยดอกจัน C นี่นะครับ ความชื้นก็จะเป็น H แล้วก็แสงก็จะเป็น แอล เอ็ม ของเราตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นออกมา นี่ครับ ก็เหมือนจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุดหนึ่ง อุณหภูมิ อุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็แสงนะครับ แล้วก็คอยปริ้นบอกเราทุกๆหนึ่งวิไปเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์กันดีกว่าครับ
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างการต่ออุปกรณ์ของผมนะครับผม ถ้าเกิดสังเกตผมก็จะต่อเจ้าตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ สองอันเข้ากับ ดี หนึ่ง แล้วก็ ดี สอง แล้วก็ต่อลมกาวนะครับผม เข้าไป แล้วก็จะมี DHT สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นสองขาคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นมาจากแหล่งจ่ายนะครับผม แล้วก็ขานี้ก็จะต่อเข้ากับตัวพินของ ดี ห้า นะครับ ต่อมาจะเป็น แอล ดี อาร์ นะครับ ก็ แอล ดี อาร์ เนี่ย แอล ดี อาร์ ขาของ แอล ดี อาร์ นะครับ ต่อเข้ากับขาบวก ตัว R เนี่ยต่อกับขาลบ แล้วก็ต่อรวมกับ แอล ดี อาร์ นะครับ แล้วผมเราเราก็จัมป์มาจากขานี้นะครับ สองขานี้นะฮะ มาเข้า เอ ศูนย์ นะครับ ที่จะเป็น Analog ซึ่งเราก็จะสามารถรับค่า Analog Read มาได้อีกทีนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูโค้ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากโค้ดที่เขียนเอาไว้เนี่ย ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าค่าความแสงสว่างที่ แอล ดี อาร์ อ่านได้เนี่ยเกิน หนึ่งร้อย เนี่ย ถึงจะให้หลอด แอล ดี อาร์ มันติดนะครับผม ทีนี้ผมจะลองเร่งไฟดูนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะสว่างละ
ถ้าดูจากโค้ดตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ค่าความสว่างของเราก็เกิน หนึ่งร้อย ไปแล้ว แต่ว่าอุณหภูมิ และอุณหภูมิก็เกิน ยี่สิบ องศาไปแล้ว จากโค้ดที่เราเขียนเอาไว้นะครับ นี่หลอดมันก็จะติดทั้งสองดวงอย่างนี้เลย ครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่าถ้าเกิดว่าแสงมันสว่างน้อยลงนะครับผม ผมจะปรับให้แสงสว่างน้อยลง นี่ฮะ มันก็จะดับทั้งคู่ไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดเร่งไฟอีกหน่อย ก็จะสว่างทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำให้อุณหภูมิตัวนี้มันลดลงนะครับ มันก็จะดับลงไปเอง ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ